โอ้ยโอ้ยจับมือข้ามถนนอยู่ โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง It's Maya Life นะคะ
ฮัลโหล
วันนี้ก็ 33 องศา ร้อนกว่าไทยแลนด์ได้ไงโอ้ย
ร้อนตับแตก ร้อนมาก
ร้อนจริงๆแดดออกมากเปรี้ยงเลยดูบรรยากาศเมฆมีไหม ไม่มี ตอนนี้เรามา
จะมาแวะซื้อมะละกอ
แวะมาซื้อมะละกอ
พอดีผ่าน
We are in Llandudno. We came here to buy
มะละกอ
papaya, to make some papaya salad.
เฮ้ยถ้าว่า 33นี่มันน่าจะปลูกผักมะละกอขึ้นนะ แต่ว่า
Yeah, it's hot today, but tomorrow could be raining and
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรกันมั่งนะครับ
yeah, cold. Okay, let's go and see inside. นะคะเราอยู่ร้าน Carmen in Llandudno. มาดูของสดว่ามีอะไร Let's see what fresh vegetable you have.
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรหรอ อย่าบอกนะ
ทุเรียน
ไม่เอาอีกแล้วขี้เกียจปอกเองมันลำบาก
เฮ้ยก็เอามาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยนี่ใบอะไรวะ
มันใช่ทุเรียนหรือเปล่า
ทุกคนมันเจ็บติ้มมืออยู่นี่ ลูก
โอ้โห
ขี้บ้า
อ้าว ไม่อยากจะ
แล้วบอกให้ลุ้นโอ้เจ็บ
ถามเลยว่าเท่าไหร่
ทุเรียนทุกคนได้กินไหมไอ้ได้กินไหม
อืม ได้กลิ่นอยู่เลยใส่มายังได้กลิ่นอ่ะ
ได้กินเลย นี่อะไรเนี่ย
I don't know.
เหมือนผัก อันนี้มันจะเป็นเหมือนผักคะน้า
Inside the like Asia supermarket is not big, but it has most of the stuff that we use.
What is this one? ผัก
ร้านนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบบบางสิ่งบางอย่างพูดผิดบางสิ่งบางอย่างที่เราใช้
ไทยแลนด์อันเนี้ย
มะละกอนี้ก็เล็กนะ
product of Thai ลูกมาจากเมืองไทยจริงๆ
Thailand, yeah.
แต่ว่า
โอเคมะเขือ
เฮ้ย มันไม่มีราคามาอยากรู้ว่าเฮ้ย
มันไม่มีเหรอ
แปลกเว้ยเฮ้ยอยู่นี่มีภูด้วยว่ะ
อะไรอ่ะ เอาไปกินกับหมากไง
<laughs>
ใช่ปะ
เฮ้ยแล้วเอามันจะเอาภูมาทำอะไรเนี่ ย
Is that what you have? Like old people have?
คนแก่ไงกินแบบ แล้วเพื่อ
I don't know.
ชอบ เฮ้ย แล้วมันจะเป็นขนุนจริงๆนะนี่
Let's see what you got.
จะเอาไปทำซุปขนุน
Ooh,
ลาว
what kind of soup is that?
ลาวจริง
นี่ก็มีซอส
มีอะไรอีกของแช่แข็ง We do today, babe?
ตอนนี้เราเดินไปจะกิน fish and chip แล้วนะคะทุกคน We on our way to eat fish and chip. ปุ๊บปุ๊บ
Fish and chip คือ Fish and chip
ปลา กับ
Chip
chip chip ก็เหมือนกับเฟรนช์ฟรายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เนาะเฟรนช์ฟรายมันจะอันเล็กไง
คนเขานิยมกินกัน คนเขานิยมกินกันมาก
signature ของ
I would say
อังกฤษ
a signature.
ใช่ signature เลย
I would say a signature. Is it fish and chip is signature of UK วะเนี่ย
Yeah.
Sorry. Oh yeah.
ไปดูกันจะลองไปดูกันว่ามีโต๊ะหรือเปล่า
Everywhere. Everywhere.
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้าน Fish and Chip นะคะ outside Enoch
Oh, that's a menu over there, my
in Llandudno. Yeah.
What is it, babe?
You can sit inside, but I think they're quite full at the moment. We didn't book a table, so.
Sorry.
ได้แล้ว
Yeah, babe.
Where are we?
Come on, look this. We take it to the sea.
West Shore. This is West Shore Beach.
Look.
West Shore Beach นะคะทุกคน
West Shore.
พามาปิกนิกที่ the beach นะคะทุกคนดู
ดูวิวซะก่อน
ดูวิว โอ้โห million view million pound view เนี่ย สวยมาก เพราะว่าวันนี้ร้อน
ชิลเลยดีนะไม่มีลม
ไม่มี
ถ้ามีลมไอโบมาเดอร์
ยังร้อนอยู่เลย
You smell the sand?
Yeah, I can.
Yeah, okay.
ว้ายวันนี้ไม่ได้ถ่ายใน DJI นะคะ ถ่ายมือถือ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมาจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายวิดีโอไง โอ
โห you ดูความสูง
้
you ดูวิวสูง
ดู Look at that view.
Babe, can we go to sit over there? We have to go over there.
So nice.
We find somewhere over there. Come on. ไอ้เรื่องมาเนี่ยรู้ว่าจะมา beach
Exercise หน่อย
ไม่อยากจับเลย
โอ้ยมันสูงเหมือนกันเด้นี่ you จับทำไมโคเบส Wow, like an adventure.
Babe, I'm just looking for somewhere
เท่แท้ใส่แว่นออกมา
where we can sit. มัน sunny นะคะทุกคนมันก็ยัง้ร้อน
โอ มัน sunny นะคะทุกคน
Where do we sit ว่าโอ้ยแดดนะ
นี่เราจะไปเป็น mermaid นะคะ นั่ง โอ้ มีคนมาบาร์บีคิวเห็นควันไหมนั่น
All out here.
Can you see the smoke?
My where you
Someone's having a barbecue.
My where the table we booking?
The table that we book เหรอ
เราจอง table ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ได้เอาเก้าอี้มาไหมล่ะ
ไม่ได้มา
โอ้โห
We could just sit.
On the stone.
นี่ไง just here. Don't go far.
Oh, here.
No, just sit right there.
นี่ไง ว่าเราแถวนี้ก็ได้
Here.
Here.
Yeah.
นี่ไง นี่โอ้โห นี่นี่ นี่มานี่มามามา
Sit on the rock.
Okay, cool.
โต๊ะมันมีเยอะแยะนะคะ เราเลือกไม่ถูก
ก็จะหาที่ smooth smooth for my bum
Bro, oh, what happened?
Handle broke.
Oh no.
I think you survived.
เห็นก็สะอาด
You okay?
อบอบ
Yeah.
You okay?
เดี๋ยวเรียกเขามาอันนี้ให้เลย ตอนนี้ก็กินกันเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
อิ่มเลย
อิ่มแล้ว
แค่อะไรหาเจอป่ะนั่น
พวกขึ้นมา
<laughs> ปุกกี้แมน
ปูกี้แมน เสร็จแล้วค่ะ เราก็มานั่งชมวิวกิน fish and chip กันนะคะ
ไม่ได้ชมหรอกนะหันหน้าไปนู่นนู่นแดดออก
เนี่ย you นั่งหันหน้าแต่ I นั่งหันหน้า I facing that way.
สวย
โอเคนะคะ Fish and chip tonight, take away, take away the list เนี่ย But look at the view.
ปิดคลิปก่อน
โอเคนะคะ Fish and chip อร่อยมาก ๆ เลย กินก็ไม่หมด แต่ว่าก็ enjoy the view คิดว่าจะนั่งจะดู sunset ก็คงจะไม่ถึงแล้วจ้า เราจะไปเดินเล่นกันนะคะ
ร้อน
ให้มันย่อย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe if you like this video.
Don't forget to like and subscribe if you haven't already. See you guys in the next video. Bye. ไปใส่ไปไหนอ่ะ Where are you going? Where?
That way.